ไม่รู้
สวัสดีครับเด็กน้อยทั้งสองคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนั่งลงนั่งลงนั่งลงดันโต๊ะไปหน่อยดันโต๊ะไปหน่อยโอ้โหกินอะไรอ่ะปีอะไรเนาะ
ปีโม่
ปีโป้อ่ะเถิบไปเถิบถอยหลังไปครับเถิบถอยหลังไป
นี่ค่ะ
วันนี้น้องเหมยเป็นเด็กดีอยากกินอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
พิซซ่าค่ะ
กินอะไรนะ
พิซซ่า
โอ้โหพิซซ่านั่งดีๆลูกนั่งดีๆโอ้โหถ้านั่ง จบฉีกจบฉีกเอาออกมาติเอาออกมาติ เอาออกมาติเหมยนั่งดีๆลูกหมิงนั่งดีๆลูก
หนูเอาปีโป้เห็ดตุ๊ด
ทำอะไรอ่ะ
เอาปีโป้เห็ด
เอาล้ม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 เอาพิซซ่าออกมา นั่งดีๆโอ้โหดูเขาถ่างขา360องศาเลยโอ้โหไปเล่นยิมนาสติกดีไหมเนี่ย อุ้ยอันนู้นก็นั่งได้เหรอ เก่งเก่งเก่ง เอาพิซซ่าออกมาจากถุงให้พ่อหน่อยเร็ว
สี่รุด
ใครเป็นคนเอาพิซซ่าออกจากถุงให้พ่อหน่อย
หนูค่ะ
เร็วเอาออกมาเร็ว เอาพิซซ่าออกมาปั๊บ
ด้วย
อันนี้บิลค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับวันนี้เหมือนเป็นเด็กดีสอบได้อันนี้คือรางวัลของคนสอบได้นะ
ค่ะ นี่
รางวัลของคนเก่งโอ้โหมีบิลด้วยโอเคครับ
20 บาท บูแล้ว นี่เจ็บเบื่อ
อะไรลูก
พ่อมีเจ็บเบื่อ
ซอสค่ะ
อ๋ออันนี้อะไรนะครับ
ซอส
ซอสอ๋อซอสซอสซอสโอเค
เฮ้ปีโป้ค่ะ
เอาออกมาเอาออกมา
ปีโป้ค่ะ
ปีโป้เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไร พริกโอ้โหพริกกินไม่ได้เอามา
เพ
เอาออกมาแล้วเอาออกมาแล้ว
มาซอส
เอาออกมาเอาออกมา เอาออกมาเร็ว
พ่อแกะให้หนูหน่อย
อ้าวหนูจะกินหมิงจะกินพิซซ่าหรือปีโป้
ปีโป้
เอากินปีโป้ใช่ไหมมาพ่อแกะให้
ค่ะพ่อ
เหมยเอาอุปกรณ์พิซซ่าออกมา
ซอสเทศค่ะ
โอ้มีซอสพริกด้วย
ใช่เทศ
หืม
ซอสเทศ
อืม
พ่อ
หืม
ไอ้มาเบิดเทศ
หืม
ไอ้มาเบิดเทศพ่ออันนี้พริก พ่อไอ้พริก พ่อไอ้
พริกกินไม่ได้เผ็ด
พริกเผ็ด
อืม
เผ็ด
อืม พ่อแกะให้แล้ว
ค่ะพ่อ
แกะได้ยังอ่ะ
แก้ว
อือหือ
พ่อไอ้ใครกินปีโป้ไปอ่ะ
ฮะ
ไอ้ใครกินปีโป้เข้าไปอ่ะ
พ่อกัดเอง
อ้า พ่อกันไหม
อ้าว ก็เปลือกมันติดอ่ะพ่อก็เอากัดเปลือกออกพลาสติกมันติดปีโป้ไงกินได้ไม่เป็นไรลูก
ทำไมเนี่ย
ออกยังออกแล้วโอ้พิซซ่านะอยากกินพิซซ่า โอ้หน้าอะไรเนี่ย
น่าฟูดค่ะ
หน้าซีฟู้ดเหรอใช่เหรอฮาวายเอียนมั้ง
พิซซ่า
แล้วจะกินยังไงอ่ะเนี่ย จะกินยังไงอ่ะ มีช้อนไหม
นี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพ่อมีช้อนมาให้นี
อะไร
่ แทมแทมเท เว
ไม่มีค่ะ
พ่อไม่ได้เออพ่ออะไรนะ
หนึ่ง
ของหมิงด้วยเหรอ โหรักน้องอะตี ห่วงน้องอะตี นี่แถมแถมแถมของหมิงก็มี
ตามอ่ะ
อะไรนะ
พ่อสอนสีตามเหรอ
อะไรนะ
สอนสีตามเหรอ
ช้อนสีดำพ่อให้ช้อนไปแล้วหมิงต้องกินพิซซ่าด้วยนะโอเคเปล่า
ทำไมเหมือนกันอ่ะ
พ่อต้องกินพิซซ่าด้วยนะหมิงเหมยก็ต้องกินพิซซ่าด้วยโอเคไหม
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ายัง
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ายัง
ค่ะ
ทานเยอะๆนะ
ลบค่ะ
love love you
อย่าลืมค่ะ
love you ค่ะโอเค อ่ะนั่งกินพิซซ่าเลยเดี๋ยวพ่อป้อนโอเค อู้จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บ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 โอ้ ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว โอเคฝากบอกให้เขากด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วย
นี่ค่ะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
นี่
โอเคค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายเร็วๆค่ะ
love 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 ค่ะ <laughs>